สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำใบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ แต่จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรนั้น เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ใบกิจกรรมมีชื่อว่า ซองจดหมายสื่อรัก อุปกรณ์นะคะ กระดาษ A4 สีเทียน ไม้บรรทัด กาว และใบกิจกรรมค่ะ วิธีทำนะคะ ให้เรานำกระดาษ A4 มา 1 แผ่นนะคะ จากนั้นนะคะ พับกระดาษ A4 ลงมานะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ใช้มือนะคะ รีดกระดาษนะคะ ให้เกิดรอยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำไม้บรรทัดนะคะ มาทาบบนกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วฉีกกระดาษออกค่ะ เราก็จะได้เป็นกระดาษ A4 ที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จากนั้นพับทบกระดาษไปแบบนี้นะคะเด็กๆ จะได้แบบนี้นะคะ และพับกระดาษหนึ่งด้านนะคะ เข้ามาแบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วรีดกระดาษให้เกิดรอยนะคะ พับอีกหนึ่งด้านค่ะ ใช้นิ้วรีดกระดาษเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นพับด้านล่างขึ้นนะคะเด็กๆ ใช้นิ้วรีดกระดาษให้เกิดรอยเหมือนเดิมนะคะ เราใกล้จะได้ซองจดหมายแล้วนะคะ จากนั้นเหลือด้านบนหนึ่งด้านนะคะ พับลงมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ซองจดหมายของเรา ต่อไปนะคะ คุณครูนะคะจะมาตกแต่งซองจดหมายของเราให้สวยงามนะคะ คุณครูจะเลือกสีเทียนสีเข้มนะคะ ในการวาดรูปค่ะ เอ๊ะ เด็กๆดูไหมนะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ต่อไปนะคะ ระบายสีกันดีกว่าค่ะ จะได้สวยงามนะคะ ซองจดหมายของเรา เด็กๆพอนึกออกยังคะ คุณครูวาดรูปอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาเขียนจดหมายกันหน่อยดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะซองจดหมายของเราต่อไปนะคะ คุณครูจะนำกาวมาทาบนซองจดหมายแล้วติดลงไปบนใบกิจกรรมแบบนี้นะคะเด็กๆ
หลังจากที่เด็กๆทำใบกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมบอกเล่าเรื่องราวให้ผู้ปกครองบันทึกคำพูดตรงนี้ด้วยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมประเมินผลงานของตนเองด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย